สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ การเลือกตั้งผ่านไปหนึ่งวันแล้วนะครับแล้วก็ผลการเลือกตั้งที่ออกมาเนี่ยเป็นเพียงผลที่กกตยังไม่ได้ให้การรับรองนะครับแต่ว่าพรรคก้าวไกลเขาก็พร้อมที่จะจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยนะครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าด่วนที่สุดแล้วตามด้วยเครื่องหมายตกใจอีกสามตัวเลย ประกาศตั้งรัฐบาลห้าพรรคสามร้อยแปดเสียงพิธาลั่นขอเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทย เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลเนี่ยได้แถลงถึงความพร้อม ในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับบอกว่าพรรคก้าวไกลจะเป็นแกนนำในการตั้งรัฐบาลโดยจะร่วมกับพรรคการเมืองอีกห้าพรรคนะครับประกอบไปด้วยพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคไทยสร้างไทยพรรคเสรีรวมไทยและพรรคประชาชาติ เพื่อประสานพรรคเป็นธรรมเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากสามร้อยแปดเสียงและขอที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนนะครับ